จากของเชิญองค์ ผ้าเหลืองเสียงจึงขอสาธกเราพระพล มุนีองค์พ่อแก่เหลืองเสียง เสด็จมา พ่องแก่นอนลอดในยอดตำลับนาอัญเชิญนาประทับมาดังลาเสียงถึง108องค์ตระนาที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแก่เหลืองเสียงเสด็จมา
บรมครูละปู่นารายลูกวิ่งวอนว่า ละปู่จ้าพ่อปู่ตา วัวตาไฟ ลงมาอาราธนาละสุมูลพิธี
พลอยละลอง ว่าลงมา พลอยละลองเออลงมาละองค์พ่อแก่พ่อตา ละเชิญมาวันนี้
เชิญพ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบาลมีเสด็จลงมา
ทั้ง 108องค์ในผู้ทรงนพระเวทพระโสตนวิเศษ ของแก่จ้าสัตบุตรสัตบงลูกก็ขอเชิญมาพระหมอชีวกปูจาองค์บรมนมมือคลวน
วรปู่อารา ระดาบทอีกองค์พระพุทธลงมารับรู้ปู่กันนะสปังบรมมาครูละลงมาเชิดชัวพิธีบูชา
เชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าเชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าปู่อยู่ไหนว่าเชิญเถิดปู่เจ้า
เชิญปู่เขาตก ยกมาด้วยปู่เขาเขียวมาช่วยกระเถิดปู่จ้าอีกทั้งปู่เขาใหญ่ปู่ตาไฟ เชิญมาปู่ข้าวปู่จ้าอีกกระทั่งปู่ดา
ผู้ตาอุจแลนะผู้แก่ชลาลูกอัลเชิญมา
บ
ดังลาเสียถึง108องค์และคณะที่ทรงฤทธีเชิญพ่อแก่เหลื ฤาษีนะเสด็จลงมา
ประคูลทัพละองค์ประคูลทางละมาเป็นละที่ตัง ก่อนครูจะปัลจะสิงคอนไหววอละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลูกาลา
ครูพระพิรามีทั้งครู พิรอดยอดคันธากราบไว้วันละทา ดังราศี รุปของละเชิญปู่เท้าเจ้ามุนีอีกทั้งเท้าทัชีพอผู้โสมเชิญมา
พอหมอที่วกน้องกุมาลาพัดองค์ปู่เจนจัดพระศาสนาลูกขอเชิญสรรเสริญและก็เชิญมาเมื่อลมครูจารย์อย่าชายาย
บรมครูละพ่อปู่จอมทอง10 นิ้วสนอง ได้เหลื่อมใส เมื่อปู่สดับละเชิญประทับดังกายลูกวิงวอนไหว้วัดสาธุการา
เสด็จลงมา
ม
เพื่อทานอยู่ ของแกเป็นครูนะของแกจา ลาตนานักนีอาลาตนาเชิญมุนีเทวาเนเพื่อทานพร
ครูเพชรรูการ ประธานฤทธิ์เจ้าพระคุณศักดิ์สิทธิ์ยังรู้นิลปังของละเชิญเดริเดชเดชาเสด็จลงมาประทานพระชาย
ให้ลอยลองทองทาลาจาลาตนาพระพุทธเสื่อมบองเมื่อคลานได้ เวลาดี พ่อครูพิพาทฝีมือดี บรรเลงลับลือสี เดิน ดง